สวัสดีครับ ผมนายกฤษฎีศิลากลาง ชื่อเล่นชื่อว่าศิวาครับ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนบ้านเนินสุวรรณ
ศีลห้าสร้างภาวะความเป็นผู้นำของนักเรียนยังไงคะ
มีหลักธรรมในการทำงานครับ ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ในการทำงานได้รับมอบหมาย
ในฐานะที่นักเรียนเป็นนักเรียนแกนนำที่จะต้องรับผิดชอบงานหลาย ๆ ด้าน นักเรียนมีการบริหารเวลาไม่ให้กระทบต่อผลการเรียนยังไง
ในระหว่างคาบเรียนนะครับ จะมีช่วงเวลาพักต่อคาบ ก็ใช้เวลานั้นนะครับ ในการทำงานในต่างๆที่ค้างคาไว้ครับ แล้วก็จะมีเวลาช่วงพักเที่ยงหลังกินข้าวเสร็จนะครับ ก็ไปใช้เวลานั้น
นักเรียนมีวิธีการทำงานกับเพื่อนๆยังไงให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย พร้อมทั้งถึงแบบการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีที่ทำให้เกิดความรักความสามัคคีในกลุ่มค่ะ
ก็ต้องถามเพื่อนๆก่อนว่าใครถนัดสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็แบ่งหน้าที่กันว่าใครทำอะไรตรงนั้น แล้วก็พูดจาด้วยคำไพเราะสุภาพไม่ใช้อารมณ์ในการทำงานครับ
นักเรียนมีผลงานเชิงประจักษ์ด้านการรณรงค์การทำ7กิจวัตรความดีให้เกิดขึ้นในสถานศึกษายังไงคะ
ผมเป็นตัวแทนสภานักเรียนของโรงเรียนบ้านเนินสุวรรณ ผมก็จะมีแบบเป็นแนวทางช่วยของโรงเรียนจัดกิจกรรมอะไรพวกนี้นะครับ
ช่วยยังไงบ้าง
ช่วยแบบจัดสถานที่ดูแลน้องแทนครูอะไรอย่างนี้นะครับ
โอเคค่ะ